เรากับจักรวาลสื่อสารกันผ่านทางความรู้สึก เราส่งความรู้สึกอะไรออกไป เราจะได้สิ่งนั้นกลับมา อันนี้คือหลักการของมัน ถ้าเราดูแลสภาพจิตของเราได้ดี ที่เหลือเราไม่ต้องไปพยายามทำอะไรเยอะ แต่ถ้าหากว่าสภาพจิตของเราไม่ดี เช่นเราจิตตกเครียด มันจะส่งผลกระทบต่อทั้งหมดที่เหลือในชีวิตเราทั้งหมด เราควบคุมแค่สภาพจิตของตัวเราเอง ให้มันเป็นบวกให้ได้มากที่สุด แล้วก็จำสิ่งนี้ได้อยู่ในทุกวันนะคะ จิตของเรามันจะมีนิสัยอย่างหนึ่งที่เป็นนิสัยที่ไม่ดีของมัน มันชอบไหลไปทางลบ นี่เป็นธรรมชาติ อะไรที่เป็นเรื่องลบๆ อะไรที่เป็นสิ่งที่ยิ่งฟังไม่ดี ยิ่งรู้สึกแย่เนี่ย มันชอบไปทางนั้น ถ้าเราเนี่ยอยากจะให้สภาพจิตเราดีอยู่เสมอ เราต้องคอยควบคุมด้วยการเลือกความคิด พอความคิดมันแวบเข้ามา เรามีอำนาจที่จะเลือกว่าจะใช้ความคิดนี้ไหม อย่ารับทุกความคิดเข้ามาในโลกภายในของคุณถ้าคุณอยากจะให้จักรวาลเนี่ยดันคุณให้รุ่ง รู้จักการควบคุมจิต รู้จักการรักษาสภาพจิต สภาพจิตเราเนี่ยมันดี มันยอดเยี่ยม มันแข็งแรง เราจะอยากทำนู่น อยากทำนี่ เราอยากจะพัฒนาตัวเอง เราจะกลายเป็นคนที่มีพลัง ดังนั้นถ้าจะให้ปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่ยอดเยี่ยม คุณต้องเป็นคนที่มีพลัง การพัฒนาที่ดีที่สุดคือการพัฒนามาจากข้างใน นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ถาวรที่สุด